สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาร่วมนมัสการด้วยกันนะครับ ก่อนนมัสการเราจะร้องเพลงชื่นชูใจ ชื่อเพลงว่าพระเจ้ารักคุณและฉันนะครับ พระเจ้ารักคุณและฉัน พระทรงนำพ้นภัยโดยพลัน เราจะอยู่หนใดจะอยู่ไหนก็ไม่หวั่นเพราะพระเจ้ารักคุณและฉัน ในวันที่ฟ้ามืดมิด โลกมาลายกลายเป็นผงขี้ดิน เราจะอยู่ในอ้อมอกพระเจ้าลื่นลมแสนสบาย พระเจ้ารักคุณและฉัน พระทรงนำพ้นภัยโดยพลัน เราจะอยู่หนใดจะอยู่ไหนก็ไม่หวั่นแต่พระเจ้ารักคุณและฉัน ในวันที่ฟ้ามืดมิด โลกมาลายกลายเป็นผงขี้ดิน เราจะอยู่ในอ้อมอกพระเจ้าลื่นลมแสนสบาย ลื่นลมแสนสบาย อารัมภบทธรรม สดุดีบทที่ 92 ข้อ 1 ถึง 4 เป็นการดีที่จะขอบพระคุณพระยาเวห์ ข้าแต่องค์ผู้สูงสุด ที่จะร้องเพลงสดุดีพระนามของพระองค์ ที่จะประกาศความรักมั่นคงของพระองค์ในเวลาเช้า และประกาศความซื่อสัตย์ของพระองค์ในกลางคืน ด้วยพิณ10สาย และพิณใหญ่ และด้วยเสียงพิณเขาคู่ ข้าแต่พระยาเวห์ เพราะพระองค์ทรงทำให้ข้าพระองค์ยินดีด้วยพระราชกิจของพระองค์ ข้าพระองค์ร้องเพลงด้วยความยินดี เนื่องด้วยผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์ เพลงนมัสการพระเจ้า พระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจ พระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้ค นชั่วอย่างฉัน เมื่อฉันลงทางส่งตามกลับมา ตาบอดแต่ฉันเห็นพลัน พระคุณสอนให้ยำเกรงพระองค์ ทำลายความกลัวหมดไป คุณค่าล้ำเลิศประเสริฐยืนยง ในวันฉันเชื่อวางใจ หากความชั่วร้ายที่เธอล่อลวง ตามทางที่ฉันผ่านไป พระคุณช่วยให้ปลอดภัยทั้งปวง ทรงนำถึงบ้านคันไล พระเจ้าสัญญา ประทานสิ่งดี ถ้าทำให้มี ความหวัง พระองค์คุ้มครองตลอดชีวิตโปรดให้ ได้มี กำลัง เมื่อถึงเวลา ฉันสิ้นลมปราณกายา ดวงมารสลาย ยังมีสันติสุขใจ ชื่นบาน เกษมสำราญไม่วาย อาเมน อธิษฐานสรรเสริญขอการทรงนำ และอธิษฐานตามแบบอย่างที่พระเยซูคริสต์ทรงตรัสสอน ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ สำหรับสิ่งต่างๆมากมายที่พระองค์ทรงประทานให้ ข้าแต่พระเจ้า ขอฝากชีวิตของข้าพระองค์ที่พระองค์จะทรงดูแล และก็ทรงสอน ในการดำเนินชีวิตต่อไป ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงสอนให้ข้าพระองค์ทั้งหลายอธิษฐานพร้อมกันว่า ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้สถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในกาลวันนี้ ขอโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น ขออย่านำข้าพระองค์เข้ามาในการทดลอง แต่ขอให้พ้นจากสิ้นชั่วร้าย เหตุว่าราชอำนาจ ฤทธิเดช และพระสิริเป็นของพระองค์สืบๆไปเป็นนิจ อาเมน โอกาสให้ข้อคิด โดย อาจารย์สุรศักดิ์ ชัยกันทา ผู้ช่วยผู้จัดการ
สวัสดีนักเรียนทุกคนในวันนี้เราโมทนาขอบคุณพระเจ้า ที่พระองค์ทรงให้เราทั้งหลายได้เข้ามาพบกันอีกครั้งหนึ่งในโรงเรียนดาราวิทยาลัย ซึ่งเป็นโรงเรียนที่พระองค์ทรงตั้งขึ้นเพื่อที่จะให้เราทั้งหลายได้มีการพัฒนาตนเองให้มีศักยภาพ ตามน้ำพระทัยของพระเจ้า นักเรียนครับในเช้าวันนี้ครูมีพระธรรมของพระเจ้าที่มาถึงเรา นั่น คือพระธรรม ฟิลิปปีบทที่3ข้อที่12มิใช่ว่าข้าพเจ้าได้แล้วหรือสำเร็จแล้ว แต่ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไป เพื่อข้าพเจ้าจะได้ฉวยเอาไว้เป็นของตนเอง อย่างที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงฉวยข้าพเจ้าไว้เป็นของพระองค์แล้ว จากพระธรรมของพระเจ้าในตอนนี้ พระเจ้าจะให้เรา เรียนรู้ถึงเรื่องของความสำเร็จ ว่าเราจะไปถึงความสำเร็จได้อย่างไร เราจะต้องมีเป้าหมาย อย่างไร จากพระธรรมของพระเจ้าในตอนนี้ ได้พูดถึงท่าทีของพระเจ้าอย่างน้อย5ประการด้วยกัน ประการที่1ก็คือ ให้เราที่จะสนใจเป้าหมาย เราต้องเข้าใจเป้าหมายที่เราจะเดินไป เราจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน ข้อ2เราจะต้องสำรวจตัวเอง เราสำรวจตัวเองว่าเรามีข้อบกพร่องตรงไหน มันเป็นอุปสรรคหรือไม่ ข้อที่ 3 สลัดสิ่งเก่า สำรวจดูว่าสิ่งนั้นไม่ถูกต้องไม่ดี เราก็สลัดทิ้งออกไป ข้อที่ 4 สู้สุดกำลัง การไปถึงเป้าหมายในความหมายของพระเจ้า ไม่ใช่ว่าอธิษฐานอธิษฐานเสร็จแล้วก็จบแค่นั้น แต่เราก็จะต้องสู้สุดกำลัง ข้อที่ 5 สูงขึ้นด้วยความหวัง เราไม่ได้เดินไปด้วยกำลัง แต่เราเดินด้วยความหวังที่มาจากพระเจ้า นักเรียนครับ ในโลกแห่งความเจริญก้าวหน้าทุกวันนี้ ผู้คนต่างมุ่งไปสู่จุดมุ่งหมายนั่นก็คือความสำเร็จ หลายๆคนชอบความสำเร็จใช่ไหมครับ คงไม่มีนักเรียนคนไหนที่ชอบความล้มเหลว คนที่มีความสำเร็จมักจะมีความสุข และในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงทำอย่างไรเราจะประสบความสำเร็จในการเรียน เราเคยตั้งเป้าหมายความสำเร็จหรือแล้วหรือยัง เราลองมาดูคลิปนี้นะครับ พร้อมกัน
วิธีประสบความสำเร็จในการเรียนและการทำงาน ในเรื่องการเรียนและการทำงาน ทุกคนล้วนต้องการประสบความสำเร็จด้วยกันทั้งนั้น นักเรียนนักศึกษาต้องการมีผลการเรียนที่ดี และเรียนจบมีอาชีพที่ตนเองใฝ่ฝันที่จะทำ ถือเป็นความสำเร็จในการเล่าเรียนหนังสือ คนทำงานย่อมต้องการความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีความมั่นคง เป็นที่ยอมรับจากเจ้านาย ลูกน้อง รวมถึงเพื่อนร่วมงาน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ เป็นเรื่องธรรมดาสามัญของมนุษย์ แต่การที่จะให้ได้มาในสิ่งที่ต้องการนั้น ตัวเราเองเป็นคนกำหนดเองทั้งสิ้น บางคนพอผิดพลาดมามักโทษคนอื่นเสมอๆ เรียนหนังสือได้เกรดไม่ดี ก็โทษว่าอาจารย์สอนไม่รู้เรื่อง วิชายากเกินไป กิจกรรมเยอะเกินไป เพื่อนๆเสียงดัง ฟังอาจารย์ไม่รู้เรื่อง ทำงานไม่ได้ ก็โทษว่าเจ้านายสั่งงานไม่เข้าใจ เพื่อนร่วมงานไม่ร่วมมือกันทำงาน วัสดุอุปกรณ์ไม่พร้อม งบประมาณเหลือน้อย แต่หลงลืมโทษตัวเอง ทางกลับกัน พอเรียนได้เกรดดี สอบได้เป็นที่หนึ่ง ก็ชมว่าตัวเองเก่ง มีความสามารถ แต่หลงลืมคนรอบข้างที่ช่วยเหลือ เช่น อาจารย์ที่สอนดี เพื่อนที่ช่วยติววิชาให้ พอทำงานจนประสบความสำเร็จได้เลื่อนตำแหน่ง ก็จะคิดเข้าข้างว่าเป็นเพราะความสามารถศักยภาพของตัวเอง กลับหลงลืมเพื่อนร่วมงาน หลงลืมเจ้านายที่ช่วยสนับสนุน เป็นต้น เป็นธรรมดาสามัญของมนุษย์อีกเช่นเดียวกัน ซึ่งปัจจุบันสังคมไทยมีบุคคลประเภทนี้อยู่มากมายให้เห็นอยู่ดาษดื่น การตั้งเป้าหมายในเรื่องการเรียนและการทำงาน ให้นึกถึงคำว่า ยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์หมายถึง การกำหนดแผนการเรียนรู้ หรือแผนการทำงานเพื่อให้ไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ ยุทธศาสตร์เป็นเป้าหมายที่จะต้องกำหนดออกมาให้ชัดเจน การตั้งเป้าหมายคือยุทธศาสตร์ที่วางไว้ เราจะมีวิธีการเพื่อเดินทางไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ได้อย่างไร นั่นคือการกำหนดกลยุทธ์ กลยุทธ์จึงหมายถึง แนวทางหรือวิธีพาตัวเองไปสู่เป้าหมายอย่างมีชั้นเชิง และมียุทธวิธี หมายถึงวิธีที่จะใช้ไปสู่เป้าหมายต้องทำอย่างไร อย่าลืมว่ามนุษย์มีความสามารถไม่จำกัด มีศักยภาพในด้านการพัฒนาทุกด้าน อยู่ที่ว่าเราจะนำมันมาใช้อย่างถูกวิธี หรือตรงกับลักษณะเฉพาะของเราหรือเปล่า ขอให้คิดว่าเราต้องทำให้ได้ เราก็จะทำได้ตั้งแต่ที่เราเริ่มคิด แต่ถ้าคิดว่าทำไม่ได้ ก็จะทำไม่ได้ตั้งแต่ยังไม่ทันได้ลงมือปฏิบัติ เราพร้อมหรือยังที่จะมีความกล้า กล้าคิด กล้าทำ กล้าฝัน เพื่อไปสู่เป้าหมายในชีวิต ในเรื่องการเรียนและการทำงาน และต้องกล้า กล้าที่จะลุกขึ้นสู้ทุกครั้งเมื่อเกิดความล้มเหลว คนที่กล้ายอมรับนับถือตัวเอง
นักเรียนครับหลังจากที่เราดูคลิปไปแล้วเราก็จะเห็นว่าคนเราทุกคนก็มีความมุ่งหวังที่จะประสบความสำเร็จด้วยกันทั้งนั้น แต่เส้นทางที่เราจะประสบความสำเร็จได้นั้น ก็จะแตกต่างกันออกไปตามแนวทางและความคิดของแต่ละบุคคล และเชื่อว่าคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนก็จะต้องมีเป้าหมาย คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่อยู่ที่แรงถึงแต่อยู่ที่ความตั้งใจแน่วแน่ไม่เปลี่ยนแปลง ครูขอฝากพระธรรมของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งจากพระธรรมฟิลิปปีบทที่3ข้อที่12มิใช่ข้าพเจ้าได้แล้วหรือสำเร็จแล้วแต่ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไป เพื่อข้าพเจ้าจะได้ฉวยเอาไว้เป็นของตนเอง อย่างที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงฉวยข้าพเจ้าไว้เป็นของพระองค์แล้ว เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ผู้สถิตในสวรรค์ ข้าพระองค์รู้ว่าพระองค์ทรงรักษาพันธสัญญา และดำรงความรักมั่นคง กับบรรดาผู้ที่รักพระองค์ และรักษาพระบัญญัติของพระองค์ เวลานี้ ขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นที่ชอบพระทัยในสายพระเนตรของพระองค์ และเป็นที่โปรดปรานในสายตาของพระองค์ ขอทรงประทานความสำเร็จในการเรียน ให้แก่ข้าพระองค์ และทรงอวยพรแก่ข้าพระองค์ และขยายอาณาเขต ของข้าพระองค์ออกไป เพื่อเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระนามของพระองค์ และทรงปกป้องข้าพระองค์ให้พ้นจากเหตุร้ายทั้งปวง ข้าพระองค์ทั้งหลายทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
พระเจ้าเป็นความรักประจักษ์ในพระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักอันใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟองล้างดวงกมล ปุถุชนพ้นราคี อาเมน